จาอะไรยังไง จุ๊บจากันเลย
อื ม
ดีๆให้มันชนแก้ม อ๋อถ้างั้นไม่พาไปนั่นเด้
ไปอะไร
ซื้อหมาน้อย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ฟาร์มหมา
อยู่ตอนไหน
พรุ่งนี้
จริงเหรอ
จริง ที่สระว่ายน้ำด้วย
มันโควิดนะ หนูคิดว่าไปไม่ได้
เออ อืมไปไม่ได้เราก็สั่งได้สั่งลาซาด้าก็ได้
สั่งอะไร
สั่งหมาน้อย งั้นเรามาจุ๊บจากันนะจาคิดถึง เร็ว เร็ว เร็วไหม ตั้งใจหน่อยจริงใจด้วยแบบต้องมีเสียงแบบนี้ด้วยต้องมีเสียงแบบหอมแล้ว
แก้มจ๋ามันเหม็น
เหม็นยังไงแก้มจาหอมไปตาย <laughs> แล้ว
<laughs> ก็คนมันเหม็นนะ
ไม่เหม็นหรอกเว้ย <laughs> โอเคจำไว้พรุ่งนี้ไม่ไปไม่ไปกินส้มตำด้วย ไม่ไปซื้อสระว่ายน้ำด้วยไม่ไปซื้อหมาน้อยด้วย
จ๋าก็ไม่จ๋าก็เกินไปไหม
ก็เกินไปแน่นอน อันดับแรกแหกหมานเลยพรุ่งนี้เช้านะ
แค่หมา
แหกหมานเลยอันดับแรกแหกหมานซื้อสระน้ำเลย
ซื้อเลยเหรอ
อืมแต่ว่าก็ต้องมาจุ๊บจากัน
อืม
จุ๊บแรงๆให้มีเสียงเลย ไม่จริงใจเลยโอเค <laughs> โอเค ยอมทำทุกอย่างป่ะ ไหนไม่ต้องเช็ดหรอก
<laughs>
<laughs> ขี้เดียดป่ะ บอกความจริงมาโลดว่าขี้เดียดนะ <laughs> เออจำไว้
ไม่ขี้เดียจไม่ขี้เดียจ
ไม่ขี้เดียดหรอกอย่าขี้เดียดเด้อ <laughs>